ตอนนี้น้อยอยู่กับคุณอะไรคะ
นาวีครับ
ค่ะ พี่นาวีเป็นคนที่ใช้ผงดำโนอาของเรานะคะ พี่นาวีฉีดของเราไปกี่เที่ยวเอ่ย
ฉีดทางใบสองรอบครับ
ค่ะ
แล้วก็ ให้ลงพื้นดินอีกครั้งหนึ่ง
ทางพื้นดินนี่ เอ่อ ฉีดพร้อมกับยาฆ่าหญ้าเหรอคะ
ใช่ครับ
อืม ดูหัวนะคะ อาดนะคะ พี่นาวีว่าคุ้มไหม
คุ้มนะ
ราคาก็ไม่แรงเนาะ
ราคาก็พอได้
อืม ดูดูดูหัว
ถือว่าต้นทุนเราไม่เท่าไหร่
อืม ระยองห้าระยองห้า เอาเงานี่ด้วยไอเอาเงานี่ด้วย เอา เอาก่อน อ๋อสุดยอด ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ดูนะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว <laughs> อันนี้ระยองห้านะคะ ทุกคนไม่ใช่พันธุ์อื่นนะ ดูดิ
ระยองห้าครับ
อืม นี่ต้นก็ยังอยู่นะ
แปลงนี้ระยองห้า
สังเกตถ้าถ้าระยองห้านี่ก้านมันจะแดงๆเนาะ กิ่งเยอะ ป๊อดป๊อดไง อันนี้ครบขวบพอดีแม่นบ่ไอาย
ขวบ
อืมครบขวบ
หนึ่งขวบ ครบขวบหนึ่ง
กองกะทิพร้อมเนาะไปพานเนาะ มื้อนี้นะออดจะสั่งหน่อย อู้ เดี๋ยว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 โอเคโอเคแป๊บนึงดูนะ หูหัวใหญ่มาก ฉีดไป
สองครั้ง <coughs> ต่างกันเลยกับสองแปลง
อืม แตกต่างกันเลยแมันบ่
แตกต่าง
อืมอันนี้ของไผ่เนี่ยไอ
ครับ
อืม
แล้วก็เว้นสิบห้าวันฉีด
ค่ะ
แล้วก็ ไปฉีดตอนทำรุ่น
อืม
ผสมยาฆ่าหญ้าฉีด
จ้ะ น้องแอมท้อไหมคะ
หนึ่งรอบ
ไม่ท้อใช่ไหมคะ
น้องแอมลองลองมาแบกเง่านี้ดูสิ โอ้โห
โอ้ใหญ่มากนะคะ ดีทั้งแถวเลยนะคะทุกคน โอเคไอ้น้อยกวนซ้ำนี่แหละ
ครับ
ไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าปีนี้ไอ้ใช้
ปีนี้ไอ้ก็จะสั่งไหมแม่นบ่ โอเคเดี๋ยวน้อยไปก่อนนะ แม่ แม่ไปยังไหน เมื่อยบ่แม่ เมื่อยบ่ เออ สะใจอ่ะ <laughs> หัวใหญ่ๆยังสิบ่เมื่อยเนาะ อืม โอ้ สุดยอดมากนะ ของดำโนอานะคะทุกคน ปลูกธรรมชาติมันนะเพราะว่าที่บ้านน้อยมันค่อนข้างที่จะเป็นภูเขาเด้อ อันนี้อันนี้โม่หรือขายสดเบียร์ อุ้ย อืม